พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าว เลขที่สองศูนย์หกหมู่หนึ่งตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง อย่ากลัวเลย สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิต ได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ คุณผู้ฟังครับทางพันธกิจโครงการบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าว ขอถือโอกาสนี้ที่จะกล่าวขอบคุณสำหรับท่านผู้ฟังนะครับพี่น้องที่ได้มีโอกาสติดตามรับฟังรายการนี้และก็ได้ถวายทรัพย์เพื่อสนับสนุนพันธกิจนี้กันเข้ามานะครับขอพระเจ้าได้อวยพระพรทุกท่านทุกมือทุกความตั้งใจที่ท่านได้ระลึกถึงเราแล้วก็เข้าใจว่าการเลี้ยงดูเด็กๆการดูแลเด็กๆที่กำลังวัยกำลังกินกำลังนอน ในที่อยู่ร่วมกันที่นี่นะครับในโครงการเจ็ดสิบชีวิตนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับและเรามีภาระที่ต้องแบกอย่างหนักเลยทีเดียวนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งพันธกิจของเราไม่ได้มีองค์กรใดๆที่เป็นองค์กรหลักในการ support ในการสนับสนุนแต่อย่างใดนะครับเราดำเนินพันธกิจนี้โดยความเชื่อโดยกำลังของพวกเราทั้งหลายที่ได้รับจากองค์พระผู้เป็นเจ้าและการสนับสนุนการบริจาคการถวายที่มีพี่น้องมีส่วนร่วมในพันธกิจนี้นะครับขอพระเจ้าได้ทรงโปรดอวยพระพรดูแลเอาใจใส่ครัวเรือนของท่านในทุกๆด้านนะครับหลายท่านได้ถวายทรัพย์เข้ามาในโอกาสพิเศษต่างๆไม่ว่าจะเป็นงานโอกาสคล้ายวันเกิดครบรอบวันเกิดของท่านหรือโอกาสใดๆก็แล้วแต่หรือมีความตั้งใจที่อยากจะถวายให้กับพันธกิจของพระเจ้านั้นพระเจ้าทรงรับรู้ความตั้งใจเจตนาของท่านครับขอบำเหน็จพระพรจากองค์พระผู้เป็นเจ้าจงเป็นของทุกๆท่านที่ได้ระลึกถึงนะครับเพราะว่าการที่ท่านดูแลเอาใจใส่เยียวยาเลี้ยงดูนุ่งห่มและคอยปกป้องสวัสดิภาพให้กับผู้เล็กน้อยแม้แต่หนึ่งคนนั้นก็คือการดูแลเอาใจใส่องค์พระเยซูคริสต์ซึ่งพระองค์ได้ตรัสเอาไว้เช่นนั้นครับ คุณผู้ฟังครับพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราศึกษากันในรายการของเรานะครับตอนนี้ก็ยังอยู่ในพระธรรมหนึ่งซามูเอลนะครับซึ่งเมื่อตอนที่แล้วเราได้เรียนรู้ร่วมกันไปถึงการเปิดใจของท่านซามูเอลนะครับเพราะว่าท่านได้เริ่มต้นในการกล่าวกับประชากรอิสราเอลนะครับ ว่าท่านนั้นเป็นผู้ที่ฟังเสียงเรียกร้องของคนอิสราเอลในทุกๆเรื่องโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องสุดท้ายนั่นก็คือพวกเขาเรียกร้องให้ซามูเอลนั้นได้แต่งตั้งพระราชาแต่งตั้งกษัตริย์ให้ปกครองดูแลพวกเขาซึ่งบัดนี้ หมายถึงเวลานั้นนะครับท่านก็ได้แต่งตั้งและมีการเจิมกษัตริย์และกษัตริย์ก็ได้ทรงดำเนินอยู่ต่อหน้าพวกเขาพวกเขาก็มีกษัตริย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่านั่นจะเป็นการที่ซามูเอลได้สรุปว่างานสุดท้ายที่ท่านได้กระทำตามใจตามความเรียกร้องของคนอิสราเอลนั่นก็คือการจัดตั้งให้มีกษัตริย์การเจิมการแต่งตั้งกษัตริย์มีผ่านไปทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยไปด้วยดีนะครับและหลังจากนั้นเองนะครับซามูเอลก็ได้บอกให้ประชาชาติอิสราเอลทั้งหลายได้รับรู้ว่าตัวท่านเองครอบครัวของท่านได้อยู่ท่ามกลางคนอิสราเอลตั้งแต่หนุ่มๆมาจนถึงตอนนี้ท่านก็ชราผมหงอกแล้วนะครับ ซึ่งก็น่าสนใจมากนะครับแทนที่ซามูเอลจะพูดถึงวาระในการรับใช้พระเจ้าหรือจะประกาศการวินิจฉัยคนอิสราเอลอีกครั้งหนึ่งโดยตรงหรือวินิจฉัยไปเลยโดยที่ไม่ต้องยืนยันอะไรก็คงจะเป็นสิ่งที่ทำได้ถูกไหมครับแต่ท่านได้ ขอการที่ให้คนอิสราเอลนั้นยืนยันความบริสุทธิ์ของท่านเฉพาะพระพักตร์พระเจ้าเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์นะครับท่านบอกว่าข้าพเจ้าอยู่ที่นี่ขอท่านเป็นพยานปรักปรำข้าพเจ้าเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์และต่อหน้าผู้ที่พระองค์ทรงเจิมไว้ ข้าพเจ้าได้ริบโคของใครบ้างหรือ หรือข้าพเจ้าเอาลาของใครไปบ้าง หรือข้าพเจ้าได้ฉ้อโกงใคร ข้าพเจ้าได้บีบบังคับใครบ้าง ข้าพเจ้าได้รับสินบนจากมือของใคร ที่ทำให้ข้าพเจ้าปิดตาของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะคืนให้แก่พวกท่าน คนอิสราเอลก็พูดว่า ท่านไม่ได้ช่อพวกเราหรือบีบบังคับพวกเราหรือรับสิ่งใดไปจากมือของใคร คุณผู้ฟังครับน่าสนใจมากๆซามูเอลเนี่ยนะครับท่านยืนยันความบริสุทธิ์ของท่านเฉพาะพระพักตร์ของพระยาเวห์และกษัตริย์ที่พระยาเวห์ทรงเจิมและต่อหน้าชุมนุมชนของคนอิสราเอลในที่นี้นะครับ เหตุที่ซามูเอลต้องการทบทวนและยืนยันความบริสุทธิ์ของท่านนั้น เชื่อว่านั้นเป็นการประกาศการที่ท่านสามารถที่จะพูดถึงเรื่องต่อไปนี้นะครับที่มีความสำคัญมากสำหรับคนอิสราเอลนั้นก็คือเรื่องการวินิจฉัยความผิดความบาปของคนอิสราเอลและต้องการอยากจะเรียกร้องให้พวกเขาได้ยอมรับความผิดพลาดความบาปที่พวกเขาได้หลงเจิญไปนะครับตั้งแต่บรรพบุรุษของพวกเขามาจนถึงเวลานี้ และให้มีท่าทีในการกลับใจใหม่ในการชำระมลทินบาปของประชาชาติอิสราเอลทั้งหมดทั้งนี้ก็เพื่อว่าพระเจ้าจะได้ทรงอวยพระพรประชาชาติอิสราเอลและกษัตริย์ของพวกเขาให้มีความเจริญรุ่งเรืองด้วยพระพรขององค์พระผู้เป็นเจ้าของพระยาเวห์ที่พระองค์ทรงสัญญาไว้ว่าจะมอบให้กับพวกเขาผ่านทางบรรพบุรุษของพวกเขานะครับ ซึ่งเราจะเห็นว่าซามูเอลได้กล่าวไว้นะครับในหนึ่งซามูเอลบทที่สิบสองข้อที่เจ็ดก่อนที่ท่านจะวินิจฉัยคนอิสราเอลหลังจากที่ท่านได้รับการยืนยันความบริสุทธิ์ไร้มลทินในงานรับใช้ของท่านนะครับท่านได้กล่าวว่า ฉะนั้นขอพวกท่านจงยืนนิ่งอยู่ ข้าพเจ้าจะวินิจฉัยพวกท่านเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ เกี่ยวกับพระราชกิจอันชอบธรรมทั้งปวงของพระยาเวห์ที่พระองค์ทรงทำต่อพวกท่านและต่อบรรพบุรุษของพวกท่าน แล้วซามูเอลก็ได้กล่าวถึงสมัยของยาโคบบรรพบุรุษของพวกเขาที่ตกไปเป็นทาสอยู่ในอียิปต์และพวกเขาเรียกร้องขอพระเจ้าที่จะช่วยปลดปล่อยพวกเขาและพระเจ้าก็ได้ส่งโมเสสมาเป็นผู้ปลดปล่อยพวกเขานำพวกเขามาอยู่ในดินแดนแห่งนี้ตามที่พระเจ้าได้ทรงสัญญาเอาไว้ก่อนหน้านั้น แต่พวกเขาทั้งหลายกลับลืมพระยาเวห์พระเจ้าของพวกเขาพวกเขาได้หันหลังให้กับพระเจ้าดังนั้นพระเจ้าจึงได้ขายให้กับขายพวกเขาให้ไปเป็นทาสของประชาชาติต่างๆรวมทั้งฟิลิสเตียโมอับนะครับซึ่งรวมไปถึงการที่พวกเขาปฏิเสธไม่ยอมรับพระเจ้าให้เป็นกษัตริย์ของพวกเขาและพวกเขาได้เรียกร้องให้มีกษัตริย์ซึ่งเป็นมนุษย์และบัดนี้พระเจ้าก็ได้ทรงแต่งตั้งพระราชาให้กับพวกเขาตามที่พวกเขาได้ร้องขอแล้วนะครับ ซึ่งซามูเอลได้สรุปไว้ในข้อที่สิบสี่และข้อที่สิบห้าของพระธรรมหนึ่งซามูเอลบทที่สิบสองนะครับว่าถ้าหากว่าพวกเขานั้นยำเกรงพระยาเวห์ปรนนิบัติพระองค์และฟังพระสุรเสียงของพระเจ้าไม่กบฏต่อพระบัญชาของพระยาเวห์แล้วนะครับทั้งประชาชาติอิสราเอลและกษัตริย์ที่ปกครองเหนือพวกเขาจะดำเนินชีวิตติดตามพระยาเวห์นั่นก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วแต่ถ้าหากว่าเมื่อใดก็ตามที่พวกเขากบฏต่อพระบัญชาของพระยาเวห์ไม่ฟังพระสุรเสียงของพระยาเวห์แล้วพวกเขาก็จะต้องพบกับการพิพากษาและบทลงโทษอย่างหนักเหมือนกับบรรพบุรุษของพวกเขานะครับ คุณผู้ฟังครับวันนี้เราจะมาศึกษากันต่อนะครับในสิ่งที่ซามูเอลได้กล่าวกับประชาชาติอิสราเอลแล้วเราจะมาดูท่าทีของพวกเขานั้นว่าเป็นอย่างไรพวกเขาตอบสนองหรือไม่ตอบสนองต่อคำกล่าวของซามูเอลนี้หรือไม่นะครับ ในพระธรรมที่เราจะศึกษาด้วยกันวันนี้ผมจะนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังนะครับอยู่ในพระธรรมหนึ่งซามูเอลครับบทที่สิบสองเราจะอ่านร่วมกันตั้งแต่ข้อที่สิบหกไปจนจบบทเลยนะครับถึงข้อที่ยี่สิบห้าครับ พระธรรมหนึ่งซามูเอลบทที่สิบสองข้อที่สิบหกถึงข้อยี่สิบห้า มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ เพราะฉะนั้นบัดนี้พวกท่านจงยืนนิ่งอยู่ และดูสิ่งที่ยิ่งใหญ่นี้ซึ่งพระยาเวห์จะทรงทำต่อหน้าต่อตาของพวกท่าน วันนี้เป็นฤดูเกี่ยวข้าวสาลีไม่ใช่หรือ ข้าพเจ้าจะร้องทูลต่อพระยาเวห์ขอพระองค์ทรงให้มีฟ้าร้องและฝน และพวกท่านจะได้รู้และเห็นว่าความชั่วร้ายของพวกท่านซึ่งพวกท่านได้ทำในสายพระเนตรของพระยาเวห์นั้นมากมายเพียงใด ในการที่ได้ทูลขอให้มีกษัตริย์สำหรับตน ซามูเอลจึงร้องทูลต่อพระยาเวห์และพระยาเวห์ทรงให้มีฟ้าร้องและฝนมาในวันนั้น ประชาชนทั้งปวงก็เกรงกลัวพระเจ้าและซามูเอลยิ่งนัก และประชาชนทั้งปวงพูดกับซามูเอลว่า ขอท่านอธิษฐานต่อพระยาเวห์พระเจ้าของท่านเพื่อผู้รับใช้ทั้งหลายของท่านเพื่อพวกเราจะไม่ถึงตายเพราะเราได้เพิ่มความชั่วร้ายนี้เข้ากับบาปทั้งสิ้นของพวกเราคือขอให้มีกษัตริย์สำหรับพวกเรา และซามูเอลพูดกับประชาชนว่า อย่ากลัวเลย แม้พวกท่านได้ทำความชั่วร้ายทั้งปวงนี้ แต่พวกท่านอย่าหันไปเสียจากการติดตามพระยาเวห์แต่จงปรนนิบัติพระยาเวห์ด้วยสิ้นสุดใจของพวกท่าน และอย่าหันไปติดตามสิ่งไร้สาระซึ่งไม่เป็นประโยชน์หรือช่วยกู้ไม่ได้เพราะพวกนี้เป็นสิ่งไร้ค่า เพราะพระยาเวห์จะไม่ทรงละทิ้งประชากรของพระองค์ด้วยเห็นแก่พระนามอันใหญ่ยิ่งของพระองค์ เพราะพระยาเวห์พอพระทัยที่จะทำให้ท่านเป็นประชากรของพระองค์ ยิ่งกว่านั้นส่วนข้าพเจ้าเองขออย่าให้มีวี่แววที่ข้าพเจ้าจะทำบาปต่อพระยาเวห์ด้วยการหยุดอธิษฐานเพื่อพวกท่าน แต่ข้าพเจ้าจะชี้แนะทางที่ดีและที่ถูกต้องให้พวกท่าน เพียงแต่ว่า จงยำเกรงพระยาเวห์ปรนนิบัติพระองค์ด้วยใจซื่อสัตย์และด้วยสิ้นสุดใจของพวกท่าน จงพิจารณาถึงมหกิจซึ่งพระองค์ได้ทรงทำแก่พวกท่าน แต่ถ้าพวกท่านยังทำชั่วจริงๆพวกท่านรวมทั้งกษัตริย์ของพวกท่านจะถูกกวาดต้อนไป จบพระธรรมหนึ่งซามูเอลบทที่สิบสองข้อสิบหกถึงข้อยี่สิบห้า คุณผู้ฟังครับในโอกาสนี้นะครับผมจะขอนำบทสำรวจและใคร่ครวญจากหนังสือพลังประจำวันมาแบ่งปันให้คุณผู้ฟังฟังด้วยกันนะครับซึ่งมีใจความว่า คำปราศัยอำลาของซามูเอลมาถึงจุดสูงสุด คือการกล่าวถึงการตัดสินใจของประชาชนที่พวกเขาทูลขอให้มีกษัตริย์ ว่าเป็นทางเลือกที่เขาใช้คำว่าชั่วร้าย ซึ่งในบทที่แปดนั้นได้บอกเล่าถึงความไม่พอใจของเขาที่ประชาชนขอให้มีกษัตริย์ให้มีราชวงศ์ และเขาเทความเศร้าโศกเสียใจทั้งหมดไปในการอธิษฐานทูลต่อพระเจ้า พระเจ้าก็ทรงตอบสนองการเรียกร้องขอมีกษัตริย์ของพวกเขา โดยทรงเรียกว่าเป็นการปฏิเสธพระเจ้าซึ่งไม่ใช่การปฏิเสธซามูเอลแต่เป็นการปฏิเสธพระเจ้าโดยตรง พวกเขาได้ทดแทนความเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้าด้วยผู้ปกครองที่มีอำนาจเด็ดขาดที่เป็นมนุษย์ที่พวกเขาต้องการ คุณผู้ฟังครับเมื่อเราได้อ่านข้อความในตอนนี้นะครับ เราสัมผัสได้ถึงความเห็นอกเห็นใจ พร้อมกับความโกรธในน้ำเสียงของซามูเอลได้นะครับ ว่าเป็นความจริงที่พวกเขาตัดสินใจไปอย่างแย่ๆ แต่ว่าพระเจ้าก็ทรงอยู่กับพวกเขาและไม่ได้ต่อต้านพวกเขา ถึงอย่างไรก็ตามนะครับถ้าหากว่าพวกเขายังยืนยันที่จะหันไปจากพระเจ้าซามูเอลก็ได้บอกว่าพวกเขาจะถูกกวาดทิ้งไป นี่เป็นถ้อยคำเหมือนกับเป็นลางบอกเหตุและเป็นการเดิมพันที่รุนแรงแล้วก็อันตรายมากสำหรับบรรดาผู้ฟังทั้งปวงของซามูเอลในที่นี้นะครับ รวมทั้งกษัตริย์ซาอูลกษัตริย์องค์ใหม่ด้วย แต่ว่าเรื่องนี้ก็ยังไม่สายเกินไปครับ เพราะว่าในที่สุดนั้น สถานการณ์ก็มาถึงจุดที่ทั้งสองฝ่ายมีความตกลงพอดีกันและเสมอความกัน และมีความเป็นไปได้ที่ทั้งสองฝ่ายนั้นจะเคลื่อนไปข้างหน้าร่วมกัน โดยต่างก็ได้รับพระพรเหมือนกัน ซึ่งเนื้อหาในพระธรรมตอนนี้บอกให้เรารู้ว่าการตัดสินใจแย่ๆของเราไม่ใช่สิ่งที่จะแก้ไขไม่ได้เสมอไป ยังมีการให้อภัยและมีการกลับใจเริ่มต้นใหม่กับพระเจ้าอยู่เสมอ และมีคำเชื้อเชิญให้หันมาใช้ชีวิตใหม่ โดยพึ่งพระกำลังของพระเจ้ามากกว่าพึ่งความคิดกำลังความรู้ความสามารถของตัวเราเองนะครับ คุณผู้ฟังครับอยากจะให้เราได้มีโอกาสระลึกถึงพระเมตตาคุณของพระเจ้าในจุดนี้และให้เรามอบถวายตัวเราเองให้แก่พระเจ้าอีกครั้งหนึ่งและได้อธิษฐานทูลขอการอภัยขอรับการชำระในความผิดพลาดต่างๆในอดีตของเราที่เราปฏิเสธพระเจ้าอธิษฐานขอพระเจ้าที่พระองค์จะทรงเสริมกำลังพวกเราเพื่อเราจะได้เริ่มต้นดำเนินวิถีชีวิตใหม่โดยก้าวเดินไปพร้อมกับพระองค์ในทุกเส้นทางที่พระองค์จะทรงนำเราไปนะครับ เอาล่ะครับคุณผู้ฟังครับมาถึงตอนนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ ไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อๆไป สำหรับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกทุกท่านสวัสดีครับ
เหตุใด พระเจ้าประทานพระคุณเมตตาการุณชีวา ไม่ควรความรักเลิศล้ำวิญญาณ ไทยข้าเป็นของพระองค์ แต่ข้ารู้จักพระองค์ที่ข้าเชื่อและเชื่อมันคงว่าพระองค์ทรงฤทธา รักษาซึ่งมอบไว้กับพระองค์จนถึงกาลวันนั้นได้ เหตุใด พระเจ้าประทานความเชื่อความรอดเพื่อตัวของข้า หรือควรวางใจในพระสัญญาประทานสุขสันต์ปรีเปรม แต่ข้ารู้จักพระองค์ที่ข้าเชื่อและเชื่อมั่นคงว่า พระองค์ทรงฤทธา รักษาซึ่งมอบไว้กับพระองค์จนถึงกาลวันนั้นได้ เหตุใด พระวิญญาณทรงฤทธิบาปไร ชีวิตพ้นภัย สำแดงพระเยซูตามพระทัยวางใจ ในพระสัญญา แต่ข้ารู้จักพระองค์ที่ข้าเชื่อและเชื่อมั่นคงว่า พระองค์ทรงฤทธา รักษาซึ่งมาไว้กับพระองค์จนถึงกาลวันนั้นได้ ชีวิตของข้าดำเนินทางใดจะพบเหตุร้ายหรือดี วันคืนสดใสหรือทุกราวีก่อนพบพระพักตร์ปรีดา แต่ข้ารู้จักพระองค์ที่ข้าเชื่อและเชื่อมั่นคงว่าพระองค์ทรงฤทธา รักษาซึ่งมอบไว้กับพระองค์จนถึงกาลวันนั้นได้ เวลา พระเจ้าเสด็จกลับมาข้าไม่รู้ว่าเมื่อใด ห่วงเหวข้าเดินกับพระผู้ไทยหรือพบพระในสวรรค์ แต่ข้ารู้จักพระองค์ที่ข้าเชื่อและเชื่อมั่นคงว่าพระองค์ทรงฤทธา รักษาซึ่งมาไว้กับพระองค์จนถึงกาลวันนั้นได้ อาเมน